วันนี้ไม่ใช่นะครับ เราดูแลหลังการสอนอีกนะครับ แล้วเราก็จะมีกลุ่มขึ้นมา พี่น้องเมืองนาเศรษฐีนะครับ ดูหน้าเศรษฐีแต่ละคนไว้นะครับ ว่าที่เศรษฐีคนใหม่ครับ
รวยแล้วรวยอีกค่ะ
นี่ ผมเชื่อมั่นได้เลยว่า1ใน 98 คนนี้ หรือ 5 ใน 98 หรือ 10 ใน 98 คนนี้ ต้องมีคนโผล่ขึ้นมา ต้องมีคนที่โผล่ขึ้นมา แล้วมีรายได้ไม่ต่ำกว่า
100,000 200,000 หลักแสนเลย
ต้องมีนะครับ ฉะนั้นสำคัญก็คือเขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
เขาทำได้
เราทำได้
ครับนั่นคือความสม่ำเสมอความต่อเนื่องนะครับ ที่ขาดว่าอะไรก็คือตัดคำว่า I ออก แล้วก็ต้องเชื่อมั่นใน
ตัวเรา
นะครับลงท้ายด้วย JO1 Official ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณแฟนๆฝาก Subscribe น้ำกันไปแล้วกันเนาะครับนะครับดีใจมากนะครับ ตอนนี้เห็นว่าครับ